สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับออมมี่ก็จะมาเล่าถึงประโยค present perfect ครับผม ประโยค present perfect นะครับก็มีหน้าตาอย่างนี้นะครับ มีประธานก็คือ subject บวกด้วย have แล้วก็ has หลังจากนั้นก็เป็น verb ช่องที่ สาม ครับผมประโยค present perfect นะครับก็มีหน้าที่หลาย ๆ อย่างนะครับผม แต่หนึ่งในหน้าที่ที่ออมมี่จะมาบอกเพื่อน ๆ ในวันนี้นะครับก็คือประโยค present perfect นะครับ ยังสามารถใช้บอกกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งแบบเสร็จไปหมาดๆน่ะยกตัวอย่างเช่น ออมมี่เพิ่งออกจากห้องนะครับ ก็คือเมื่อตะกี้ออมมี่ก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลย แต่ว่าตอนนี้ออมมี่ก็ได้ออกไปแล้วอ่าเราก็สามารถพูดเป็นประโยค present perfect ได้ดังนี้นะครับ เป็น Om has just gone อ่าประธานของประโยค present perfect นี้ก็คือ ออม หลังจากนั้นก็เรามาดูว่าออมมี่นี่เป็นเอกพจน์หรือว่าพหูพจน์ เอกพจน์ก็คือคนเดียวพหูพจน์ก็คือมากกว่าหนึ่งคนนะครับ ในที่นี้ออมมี่หรือว่าเทียบได้กับคำว่า he ก็คือเขา เป็นเอกพจน์เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ has ก็จะเป็น ออมมี่ has หลังจากนั้นเราก็มีคำที่มาช่วยเสริมก็คือคำว่า just J U S T just คำนี้แปลว่า แค่หรือแปลว่า เพิ่งก็คือเพิ่งออกไป just ก็แปลว่า แค่นี้หรือว่าเพิ่งออกไปแบบนี้ just gone อ่า gone คำนี้มาจากคำว่า go นะครับผม G O อ่าแต่ที่ออมมี่บอกก็คือประโยค present perfect จะต้องประกอบด้วยประธาน has have แล้วก็ verb ช่องที่ สาม นะครับคำว่า go ที่แปลว่าไป go คำนี้เป็นช่องที่ หนึ่ง เมื่อมาอยู่ในรูปของ present perfect จึงต้องเปลี่ยนจาก go เป็น gone อ่าคำว่า go นะครับ เดี๋ยวออมมี่จะท่องให้ฟังว่าช่อง หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม มีอะไรบ้าง ช่องแรกก็คือ go go ช่องที่ สองอันนี้ก็คือคำว่า went w e n t ก็คือเพิ่งไปจบไปแล้ว แล้วก็ช่องที่ สาม ก็คือคำว่า gone g o n e อ่าเพราะฉะนั้น go ต้องเปลี่ยนจาก go เป็น gone อ่าอ่ามาทบทวนประโยคเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เต็มๆก็เป็น Aommy has just gone ก็คือออมมี่เพิ่งออกไปเมื่อตะกี้นั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ฝนเพิ่งตกไป ฝนเพิ่งตกไปหมาดๆก็คือ ฝนมันหล่นมาจากท้องฟ้าใช่ไหมแล้วตกลงมาบนพื้นดิน แล้วมันก็ยังเปียกๆอยู่เลย ก็คือฝนมันเพิ่งตกลงมา พื้นก็ยังเปียกๆอยู่เลย อันนี้ก็สามารถใช้ประโยคที่เป็น present perfect ได้ก็คือ It has just rained. It has just rained. อ่า It it ก็เป็นประธานใช่ไหม เราจะต้องใช้ has หรือว่า have ครับ It เป็นเอกพจน์อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ has แล้วก็ใส่คำว่า just ที่แปลว่าพึ่งหรือแปลว่าแค่ แล้วก็เติมคำว่า rain R A I N แต่ทีนี้มันเป็นช่องสามต้องเป็น ed ก็เป็น it had just rain อ่าก็จะแปลว่า ฝนนั้นเพิ่งตกไปหมาดๆนั่นเองนะครับผม อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยครับผมสำหรับวันนี้นะครับออมมี่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ